สำหรับชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นชั่วโมงที่สี่นะคะ นักเรียนในช่วงเช้าจะเป็นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะใช้สมุดเหมือนเดิมนะคะ สมุดแค่เล่มเดียวเท่านั้น เนื่องจากว่าหนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดของเรานะคะ ยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่นะคะ ดังนั้นเราจะลงสมุดกันก่อน เพราะว่าแบบฝึกหัดที่คุณแนทนำมาใส่สไลด์ให้เนี่ยจะเป็นแบบฝึกหัดที่มาจากหนังสือเรียนนะคะ เล่มวิชาคณิตศาสตร์ของเราเลยนะคะอ่ะนักเรียนคะตั้งใจฟังคุณครูนะ วันนี้เราจะอยู่กันในเรื่องเดิมอยู่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมลูกเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกนะคะว่า การที่เราจะแก้ไขโจทย์ปัญหาการบวกได้ เราจะต้องมีลำดับขั้นตอนในการแก้ไขโจทย์ปัญหาทั้งหมดสี่ข้ออาจจำได้ไหมทบทวนความรู้ก่อน ข้อที่หนึ่งคืออะไรคะ เราจะต้องอ่านโจทย์แล้วก็ทำความเข้าใจโจทย์ใช่ไหมลูก โดยที่เราต้องเข้าใจว่าโจทย์เนี่ยเขากำหนดอะไรมาให้เรา แล้วก็โจทย์ต้องการที่จะถามหาอะไรนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเลย เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา แล้วก็ถามหาอะไร ขั้นตอนที่สองเราก็ต้องวางแผนนะคะ หรือว่าเขียนออกมาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่สอง ต่อมาขั้นตอนที่สาม เมื่อเราได้เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็จะต้องมา หาคำตอบหรือว่าหาผลลัพธ์นั่นเองนะคะ ตรงตอบตอบนะคะ เราก็อย่าลืมที่จะยกส่วนของข้อความที่โจทย์ถามลงมาตอบด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขไทยนั่นเองนะคะ เวลาที่เราตอบเนาะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ของการแก้ไขโจทย์ปัญหาก็คือการตรวจสอบ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราต้องการที่จะทราบว่าคำตอบที่เราหามาได้เนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ เราก็ต้องมาตรวจสอบคำตอบกัน ซึ่งวิธีบวกเนี่ยมันสามารถสลับที่สลับตำแหน่งกันได้นะคะ แต่ว่าคำตอบของเขาก็จะได้เท่าเดิม แต่ว่าวิธีลบสามารถสลับที่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ วิธีการตรวจสอบคำตอบของวิธีบวก ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนักเรียน มันจะเป็นตัวเลขที่มากกว่าตัวตั้ง แล้วก็ตัวที่ถูกบวกเสมอนะคะ เช่น ยี่สิบหก บวก เจ็ดสิบสอง คำตอบที่ได้ก็คือ เก้าสิบแปด นะคะ ซึ่ง เก้าสิบแปด เนี่ยมันมากกว่า ยี่สิบหก แล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบสอง ดังนั้นคำตอบที่เราได้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อันนี้คือการตรวจสอบคำตอบ แล้วก็การตรวจสอบคำตอบอีกวิธีการหนึ่งเนี่ย เราจะใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกแล้วก็การลบนะคะ มาใช้ตรวจสอบก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้เราเรียนกันไปตั้งแต่เทอมหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ สูตรของเขาคืออะไรลูก ก็คือเอาผลลัพธ์มาเป็นตัวตั้ง จากนั้นลบด้วยตัวที่เป็นตัวตั้งของการบวกใช่ไหมคะ แล้วคำตอบที่ได้จะเป็นคำตอบที่มาจากตัวที่ถูกบวกนั่นเองนะคะ อันนี้คือสูตรของความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราสามารถใช้วิธีการนี้มาตรวจสอบคำตอบได้ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยของเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ แล้วก็การหาคำตอบคุณแอดบอกแล้ว ถ้าสมมุติว่าการหาคำตอบเป็นการบวกในแนวนอน เราจะต้องบวก อ่ะหลักหน่วยก่อนเสมอใช่ไหมคะ เราจะเอาตัวเลขที่เป็นหลักเดียวกันมาบวกกัน หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย หลักสิบก็จะบวกกับหลักสิบนะคะ พอได้คำตอบหลักหน่วยแล้วเราก็จะมาเติมตัวเลขไว้ข้างหลังสุด จากนั้นค่อยไปหาคำตอบหลักสิบนะคะ เอามาบวกกันก็เติมไว้ข้างหน้า แค่นี้เอง อันนี้คือวิธีการหาคำตอบการบวกแบบแนวนอน แล้วการบวกกับแบบแนวตั้งล่ะ เหมือนกันนะคะ สเต็ปเดียวกันเลย ก็คือต้องหาผลบวกนะคะ ในหลักหน่วยก่อนก็คือด้านหลังสุดเห็นไหมคะ จากนั้นพอได้คำตอบแล้วเราค่อยมาหาผลบวกในหลักสิบนะคะเด็กๆ จำไว้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบนะคะ นักเรียนจะต้องเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเสมอ อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ตามหลักของทางคณิตศาสตร์เลย ถ้าเราไม่อ่ะบวกลบนะคะ ในหลักหน่วยก่อน เวลานักเรียนไปเจอในเรื่องของการทดการยืม นักเรียนจะทำไม่ได้ แล้วก็จะทำผิดนะคะ มีใครสงสัยไหม การทวนความรู้จากเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครไม่สงสัยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์จะไม่ใช่วิชาบรรยายนะคะ จะอธิบายนะคะ ตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจถึงหลักของการทำ แล้วก็หลักของการคิด เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะมาลงมือทำแบบฝึกหัดกัน ยิ่งเราทำแบบฝึกหัดมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งเก่งแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นแบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกเหมือนเดิม อ่า นักเรียนคะวันนี้จะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ สำหรับ ห้า ข้อวันนี้เราจะไม่แสดงวิธีทำเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ แค่ลอกโจทย์ลงไป นักเรียนฟังคำสั่งของครูแนทก่อนนะ ตั้งใจฟังเงยหน้าขึ้นมา ถ้าใครไม่ฟังจะไม่เข้าใจนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้จะมีทั้งหมด ห้า ข้อ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะบอกส่วนของข้อความที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็บอกส่วนของข้อความที่โจทย์ถาม ดังนั้นวันนี้เราจะลอกโจทย์ลงไปทั้ง ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็มาขีดเส้นใต้พร้อมกัน โอเคไหม โอเคนะ วันนี้จะไม่แสดงวิธีทำเหมือนกับเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เราจะมาหาส่วนที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็ส่วนที่โจทย์ถาม อันดับแรกเลยทำยังไงก่อน เขียนอะไรก่อน
วันวัน
เขียนวัน
ค่ะ
ที่
อ่า เขียนวันที่ลงไปนะคะ วันนี้วันศุกร์ วันสุดท้ายของสัปดาห์ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่เจ็ดนะคะ อ่า เขียนวันที่ลงไปเลย เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นปิดยาวหนึ่งเส้นด้วย แล้วก็มาขึ้นตรงโจทย์ตัวหนังสือสีดำๆเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนโจทย์ลงไปทุกครั้งนะคะ การที่เราจะทำแบบฝึกหัดใดแบบฝึกหัดหนึ่ง นักเรียนต้องเขียนโจทย์ลงไปด้วย ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ทราบว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ เขียนโจทย์ตัวหนังสือสีดำๆข้างบนลงไปก่อน จากนั้นเราจะมาลอกโจทย์ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้ากัน ไม่ต้องเว้นบรรทัดอะไรนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะ อ่ะ เขียนโจทย์เสร็จแล้วเราจะมาขีดเส้นใต้ แล้วก็มาตีกรอบสี่เหลี่ยมพร้อมกัน โอเคไหมคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์ให้เสร็จก่อน ถ้าลอกโจทย์ไม่เสร็จ ยังไงก็ทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณแนทจะพาทำเอง เขียนโจทย์ให้เสร็จทุกข้อก่อน อ่ะ ลงมือเลยค่ะ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ เพราะว่าวันนี้มีห้าข้อ โจทย์ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ นักเรียน เป็นธรรมดาของเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ ส่วนมากโจทย์ก็จะยาวแบบนี้แหละ
คุณแม่คะแต่ดูคิดว่ามันสั้นนะคะ
เขียนสวยๆนะหมอนไหมอ่ะ ไม่ใช่รีบแล้วก็เขียนงานไม่เรียบร้อยนะคะ ไม่เอานะ อ่ะ ทำนะคะ ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่าคุณแอดเช็คงานด้วย เหมือนกับเราเรียนในห้องเรียนปกติเลยนะคะ เราแค่เปลี่ยนสถานที่เรียนไปเรียนที่บ้าน ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเขียนโจทย์อย่างเดียวนะคะ นักเรียนไม่ต้องเว้นตอบตอบอะไรเลยนะ เพราะว่าเราจะตีกรอบกับขีดเส้นใต้โจทย์เฉยๆนะคะ ไม่ใช่เป็นการแสดงวิธีทำนะคะ ฉะนั้นจะเขียนแค่โจทย์ลงไป คุณซินนี่เขียนเร็วๆ ไม่ใช่เล่นนะ เดี๋ยวคุณแอจะให้แม่สายการบ้านมาส่งตอนเย็น
ไม่ต้องตออบตอบใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ เขียนแค่โจทย์ลงไปพอ บอกแล้วว่าเขาไม่ได้ให้แสดงวิธีทำ เขาให้บอกส่วนของข้อความที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็ส่วนที่โจทย์ถามหา บอกว่าให้เขียนโจทย์ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะพาทำ ตอนนี้ลอกโจทย์ข้อหนึ่งถึงข้อห้าให้เรียบร้อยก่อน
นะครับผมตรวจแล้ว
ตั้งใจเขียนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาทำพร้อมกันเนาะ ดังนั้นถ้าใครเขียนไม่เสร็จนะคะ นักเรียนก็จะ อาทำไม่ทันพร้อมกับเพื่อนนะคะ ซินนี่รีบทำเลยนะ อย่าปิดกล้องเล่นนะ เขียนถึงข้อไหนแล้ว
หนูเขียนโจทย์อยู่ค่ะ
เร็วเลย ตั้งนานแล้วเพิ่งได้โจทย์เนี่ย
หนูเขียนโจทย์เสร็จแล้วครับ
ค่ะ ทำต่อเลยลูก
ถึงข้อสองค่ะ
วันนี้ทำห้าข้อนะคะ ไม่เยอะหรอกห้าข้อ มองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นนะ
หนูดู หนูดูในหนังสือหนูค่ะ
โอเค คูเปอร์ถึงข้อไหนแล้วคูเปอร์
คุณนะครับหนูถึงข้อสามแล้วครับ
ครับ
ทำแบบนี้ใช่ไหมคะคุณครูนะ
ใช่ค่ะ เขียนข้อต่อไปได้เลยซินนี่
คุณครูนัทค่ะเสร็จแล้วค่ะ
มีตังหญิงเสร็จถึงข้อห้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดีมากเลย เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะลูก เพื่อนยังไม่เสร็จเลยอะ
หนูถึงข้อสี่อยู่ค่ะ
ดีมากค่ะ
ตอนนี้หนูถึงข้อสามครึ่งครับ
<laughs> มีไม่กี่คนเหรอคะ
ตอนนี้หนูถึงข้อสี่แล้วครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนคนที่เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าคุณแอดตีกรอบกับขีดเส้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะมองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆถึงข้อไหนแล้ว ใครถึงข้อสอง
หนูถึงข้อห้าแล้วค่ะ
หนูถึงข้อสามครับ หนูถึงข้อสอง
อ่าใคร
หนูถึงข้อสองค่ะ
อ่า ใครถึงข้อสองเร่งมือลูก
หนูถึงข้อสามค่ะ สาม
หนูถึงข้อห้าค่ะ
ค่ะ
หนูถึงข้อสี่ครับ
เหลือเวลาอีกสิบสองนาทีเราก็จะได้ไปพักรับประทานอาหารกลางวันนะคะเด็กๆ เราจะมาเจอกันช่วงบ่ายเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ดังนั้นเหลือเวลาอีกประมาณสิบสองนาทีนักเรียนก็เขียนโจทย์ให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่เสร็จยังไงจะไปต่อคาบการบ้านให้ เดี๋ยวคาบการบ้านคุณแอดจะพาทำนะ วันนี้มีคาบการบ้านสองชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อเช้านี้กาเค้นใครยังไม่เสร็จบ้างยกมือขึ้นกาเค้น
โอเสร็จแล้วครับ
หนูหนู
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ
หนูค่ะ
หนูยังไม่เสร็จครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวยังไม่
หนูยังไม่เสร็จค่ะแต่หนู
ถ้าใครยังไม่เสร็จเดี๋ยวคุณแอปเปิดให้คาบการบ้าน
แล้ว หนูเสร็จคณิตศาสตร์แล้วค่ะ
เหลือเวลาอีกสิบนาที
เสร็จแล้วค่ะคุณครูแนท
อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนเขียนหน่อยอีกประมาณเก้านาที คนที่เขียนโจทย์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมกันในคาบการบ้านนะคะ โอเคไหมเอ่ย อ่ะโอเคนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกเก้านาที เราก็จะได้ไปรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะ